สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำการชาร์จมือถือ ให้เร็วขึ้นนะครับผม หลายคนก็คงมีปัญหาในการชาร์จมือถือนะครับ ต้องใช้เวลานานกว่าจะชาร์จมือถือให้เต็มนะครับผม แต่วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการชาร์จมือถือโดยการตั้งค่านะครับผมตั้งค่าในโทรศัพท์นี้ครับผม ถ้ายังไงเดี๋ยวเราลองไปดูวิธีการตั้งค่าเลยครับผม ขั้นแรกเราก็กดไปที่การตั้งค่านะครับผม จากนั้นเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างครับ แล้วเลื่อนมาตรงที่ทางเลือกผู้พัฒนานี่ครับผม ในโหมดทางเลือกผู้พัฒนานี่ผมได้บอกไป เมื่อวิดีโอที่ผ่านมานี้แล้วว่าเราจะสามารถนำโหมดนี้ขึ้นมาได้ไงให้ เพื่อนๆลองเข้าไปดู ที่วิดีโอคลิปวิดีโออันก่อนนะครับที่ผ่านมานี้เองนะครับผมว่าต้องทำยังไงนะครับผมแต่วันนี้ผมจะมา ขอข้ามไปก่อนนะครับผม ถ้าอย่างนั้นเราก็กดไปเลยครับทางเลือกผู้พัฒนาเรากดไปเลยครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับผมเราก็ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เลื่อนมาเลื่อนมา เลื่อนมาตรงที่เขียนว่าการกำหนดค่า USB นี่ครับผม มันตรงนี้เราก็กดเข้าไปเลยครับ นะมันจะมีหลายฟังก์ชันหรือว่าหลายหัวข้อนะครับผมแต่วันนี้เราจะมาทำการ เกี่ยวกับการ ชาร์จมือถือนะครับผมให้เราสังเกตดูหัวข้อแรกที่เขียนว่ากำลังชาร์จนี่ครับผมให้เรากดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามามันก็จะออกมาหน้านี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ให้เราสามารถเข้าออกไปแล้วก็ทำการชาร์จมือถือได้ตามปกติเลยครับผมมันจะสามารถทำให้มือถือเรา ชาร์จได้เร็วขึ้นนะครับผมในการ เป็นไงบ้างครับผม คลิปนี้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนชอบหรือว่า มีข้อแนะนำยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ครับขอบคุณครับ